พลัมป่าค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาทำแยมพลัมป่านะคะ อันนี้เป็นพลัมหรือว่าพรุนป่านะคะ ลูกจะออกเป็นสีเหลืองเล็กๆนะคะ รสชาติอร่อยกินสดๆก็อร่อยนะคะ วันนี้แต่เราจะเอาไปทำแยมนะคะ เนื่องจากใกล้หมดแล้วเราก็เก็บแล้วก็ไม่มีคนทานด้วยนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเราก็ใส่กระทะได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลก็แล้วแต่ความชอบของเราเลยค่ะ อยากหวานมากหวานน้อยแล้วน้ำก็จะเติมน้ำเปล่าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เคี่ยวไปให้เรื่อยๆจนกว่าลูกพลัมของเราจะนิ่มดีนะคะ เราก็ตักเอาเม็ดออกนะคะ พอตักเม็ดแล้วเราก็เคี่ยวไปต่อเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเขาจะเหนียวหนืดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเหนียวนะคะ แยมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหนียวเหนียวนะคะ อันนี้แยมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเก็บไว้กินได้นานข้ามปีกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สะอาดปลอดภัยไร้สารกันบูดด้วยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Edamเข้าครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ